สิบ สิ่งอันตรายถึงชีวิตทำร้ายตับทำร้ายไต เสี่ยงไขมันพอกตับไตวายต้องฟอกไตตายก่อนวัย ถ้าคุณไม่อยากตายก่อนวัย เลี่ยงเลยอันแรกครับ เครื่องดื่มที่มีน้ำเชื่อมทุกอย่างไตของคุณเนี่ยมีหลอดเลือดเล็ก ๆ ที่น้ำตาลถ้าคุณกินมากหรือดื่มมากจนเกินไป มันจะไปอุดเส้นเลือดฝอยที่ไตทำให้ไตคุณวาย และทำให้ไขมันไปพอกตับ อันที่สองครับระวังเรื่องสมุนไพรจีน หรือว่าสมุนไพรอะไรแปลกๆ ที่ต้มที่ดองที่มีสเตียรอยด์สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสารพิษต่อร่างกายหมอเจอคนไข้หลายคนมากเลยนะ ที่ไตวายมาจากกินสมุนไพรจีนตอนเด็กๆ อันที่ สาม น้ำอัดลม โดยเฉพาะน้ำอัดลมสีดำสีเข้มๆ นอกจากจะไขมันพอกตับแล้วไตวายเร็วมากแล้วเนี่ยคุณเสี่ยงกระดูกพรุนอีกด้วย อันที่ สี่ เนื้อแดงที่ติดมัน อย่างเช่นไส้กรอกเพปเปอโรนีฮอทดอกเป็นสารก่อมะเร็ง และยิ่งทำให้ไตคุณเนี่ยต้องทำงานหนักเพราะว่าเนื้อแดงแปรรูปเหล่านี้มันมีเกลือเยอะ อันที่ ห้า แอลกอฮอล์นะครับเป็นสารพิษต่อร่างกายที่ตับต้องขับออกที่ไตต้องกรองและต้องปัสสาวะออกไตเราจะขับน้ำออกเยอะทำให้คุณสูญเสียน้ำขาดน้ำแล้วก็เสี่ยงเป็นมะเร็งตับอีกด้วย อันที่ หก ขนมปังขาวหรือซีเรียลเนื่องจากไม่มีกากใยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นน้ำตาล อันที่ เจ็ด นมเปรี้ยวโยเกิร์ต drink มันหวานมากกว่าเปรี้ยวนะครับแล้วสิ่งที่คุณได้คือคุณกำลังดื่มน้ำตาลอยู่ไตก็จะวายเร็วเบาหวานถามหาไขมันพอกตับ อันที่ แปด ไขมันเลวที่แปลงรูปทุกชนิดคือเบเกอรี่ทุกอย่าง